สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณในหลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอิ vip นะคะ ทุกคนเช้าบ่ายวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับหุ้น วี ไอ พี นะคะ ทุกคนใจจะทำให้เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ทุกคน เพราะว่าใจทำให้ไม่ทันเนาะพี่น้องเนาะ ทำหลายอย่างนะคะ ทุกคนค่ะทำงานด้วยนะคะเลยทำให้ไม่ทันนะคะ ทุกคนก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะทุกคนเอาใจลืมไปว่าใจไม่ได้คำนวณสั้นโดยพี่น้องเบาแล้วก็ไหลค่ะพี่น้องค่ะขอโทษขอไปนะคะ ทุกคนวันที่สิบห้านะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สี่และสามพี่น้อง จับจับคู่ความน่าจะเป็นนะคะสี่สาม สี่เก้า สี่แปด สี่หก สี่สอง สี่หนึ่งค่ะ สามนะคะทุกคนสามเก้า สามแปด สามหนึ่ง สามเจ็ด สามสอง สามหกค่ะ เด่นรอบบ่ายค่ะพี่น้องเด่นรอบบ่ายอยู่ที่เจ็ดและหกนะคะพี่น้อง เอ้ยพ่อแมนค่ะพี่น้องจะเขียนเขียนผิดนะคะทุกคนเก้าและแปดนะคะทุกคน เก้านะคะเก้าสี่ เก้าสาม เก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าแปดค่ะพี่น้องแปดนะคะแปดสี่ แปดสาม แปดเจ็ด แปดสอง แปดหนึ่ง แปดหกค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะทุกคนสี่สาม เก้าแปดนะคะทุกคนค่ะสำหรับคู่ตัวเด่นนี้สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบนะคะพี่น้องถ้าใครไม่ชอบก็รอดูท้ายคลิปนะคะทุกคนใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้นะคะทุกคนสำหรับหุ้น วี ไอ พี ใจจะพยายามลงให้ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์นะคะพี่น้องค่ะ มาพี่น้องมามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ สี่สามเก้าแปดพี่น้องสี่สาม สี่เก้าสี่แปดนะคะแปดสามก็สามเก้าสามแปดนะคะทุกคนเก้าด้านล่างเก้าสี่เก้าสามเก้าแปดพี่น้องแปดก็แปดสี่แปดสามนะคะทุกคนค่ะ มาดูเลขเด่นประจำวันเสาร์นะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสองพี่น้องเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดและสองสองนะคะ ทุกคน มาพี่น้องมาบัดนี้ค่ะ มาดูเด่นแยกเข้าเด่นรวมนะคะ ทุกคนค่ะ สี่นะคะสี่เจ็ดสี่สองพี่น้อง อืม จะลืมจับสี่เจ็ดพี่น้องคู่เด่นแยกกับเด่นรวมนะคะ ทุกคนเอาแล้วค่ะพี่น้องสี่เจ็ดสี่สองนะคะ ทุกคนสามนะคะสามเจ็ดสามสอง เก้านะคะเก้าเจ็ดเก้าสอง แปดนะคะแปดเจ็ดแปดสองพี่น้อง ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อมักกะตามนะคะ พี่น้องว่ามักกะพานนะคะ ทุกคนค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้อง ขอบคุณได้หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะ พี่น้องคะสวัสดีค่ะ